อ้าว นางรอวาดรูปเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาวาดรูปกันนะคะ ยังได้ไม่ยังหลายคลิปเนี่ยไม่ได้ทุกคนเห็นน่ะไม่ได้วาดรูปกันเลยวันนี้ก็จะมาวาดรูปกันนะคะ
ผมอะ มันก็เป็นบ้านอะเป็นบ้านครอบครัวผมไม่ได้อยากจะทิ้งผมไม่อยากจะทิ้งครอบครัวเลยจริงๆ ผมแค่อยากจะมีความรู้สึกปลอดภัย
มา วาดรูปกัน
มี อยากจะ
มาวาดรูปกันอะไร
รักกัน แต่ว่า
อ่ะ น่าคิดดีวาดรูปอะไรอ่ะ
ตอนเนี้ยอยู่ที่นั่นผมรู้สึกว่ามันอึดอัดจริงๆ
วาดรูปอะไรก็ได้
มัน ขัดใจครับเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งผมยังไม่ได้อยาก
<laughs> นึกไม่ออก
นึกไม่ออก
พูดอะไรมากครับแต่ว่าคือ ผมอะไม่ได้อยากทิ้งครอบครัวไม่ได้อยาก
คนไปเรียนนะ
ทิ้งบ้าน
แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไประบายสีค่ะ โอ้ยกิ๊บแล้ว นะคะ
ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ฟันบนไปไหนอะคะ
อะ
<laughs>
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะผลงาน
ใครไปเปิด เข้าข้างในก่อนดีกว่า
และดูข้างหลังสิคะทุกคน มีจุดหมดเลย จุดหมดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยติ้ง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 เรื่อยๆเลยนะคะกดเยี่ยมด้วยนะคะ กดติดตามให้รัวๆเลยสู่ล้านไปเลยไปมา TikTok ด้วยนะคะ กดรัวๆเลย